มีวาระแห่งสุภาษิตปรากฏอยู่ในสุพัตเถราประธานที่เก้าความว่าผู้ใดเอาร่มกิสนาและมลริซ้อนบางร่มให้เราในการที่สุดเราจากพยากรผู้นั้นท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าว บุคคลผู้นี้เนะี่ยเคลื่อนจากโลกนี้แล้วจากไปสู่หมู่เทวดาชั้นดุสิตเขาได้เสวยรัชะสมบัติในชั้นดุสิตนั้นแล้วจากไปสู่ชั้นนิมมานาราดีเขาถวายดอกมลิซอนอันประเสริฐสุดด้วยอบายนี้แล้วจากปรารบกรรมของตนเสวยสมบัติ บุคคลผู้นี้จากบังเกิดในชั้นด,ดุสิตนั้นอีกเคลื่อนจากชั้นนั้นแล้วจากไปสู่ความเป็นมนุษย์พลานิสง์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยนั้นมีอานิสง์ไม่มีประมาณผู้มีศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมสร้างบุญถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบนุญนับได้ว่า เป็นผู้ที่โชคดีที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ดังถ้อยคำอันุษงามที่หลวงพ่อนำมากล่าวนี้เป็นคาถาของพระอาหารหันตเถระเจ้ารูปหนึ่งผู้ทราบซึ่งในผลแห่งการสร้างบารมีหลังจากได้บรรลุธรรมแล้วท่านได้ย้อนกลับไปดูบุพกรรมที่เด้ประสบมา ดดตัวของตัวเองแล้วท่านก็นเดกกล่าวเอาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่าผลแห่งบุญนั้นมีจริงดีจริงและหากใครได้ทำก็เชื่อมั่นได้เลยว่าต้องได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาลจริงเช่นกันเมื่อครั้งที่ท่านยังสร้างบารมีอยู่นั้นท่านก็นเป็นสมมาทิฏฐิ เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมได้สร้างบุญในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆตามวาระโอกาสในภพชาตินั้นๆแต่ท่านยังไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญวิเศษอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าใดนักครั้นสั่งสมบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน ไม่ได้ทำตัวให้ปล่าประโยชน์อย่างโมคะบุรุษที่ดูเบาละเลยในเรื่องการสร้างบารมีในภพชาตินั้น,น,นเลยท่านสั่งสมบุญมาเรื่อยๆจนเป็นนิสัยรักในการสั่งสมบุญข้ามภพข้ามชาติจนกระทั่ง มาถึงในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปาทุมุตระในภพชาตินี้ผลแห่งบุญเก่าที่ท่านได้สั่งสมมาส่งผลให้ท่านลงมาเกิดในเรือนที่มีชื่อเสียงและฐานะดีตระกูลหนึ่งในยุคนั้นกล่าวได้ว่า ท่านเกิดมาอย่างผู้มีบุญเราเกิดมาท่ามกลางความสมบูรณ์พร้อมทั้งทางรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและก็คุณสมบัติที่ผู้มีบุญจะพึงได้ตัวของกลบุตรนี้ก็เป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยศรัทธ,ธามีความเรื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนักเมื่อบรรลุนิติภาวะแล้วทางบิดามารดาและญาติพี่น้องก็ตบแต่งให้มีเจ้าเรือนตามประเพณีของชาวโลกทั้งหลายแม้จะอยู่ครองเรือนมีนาทีการงานที่ต้องรับผิดชอบแต่ก็ไม่เคยว่างเว้นจากการสร้างบุญเลย ความเลื่อมใสในพระรัตนตรยัยไม่เคยลดน้อยถอยลงไปแม้แต่นิดเดียวแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะสร้างบุญวิเศษที่ควรค่าแก่การจดจำเท่าใดนักจนกระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าสเสด็จประกาศพระาศาสนาไปทั่วชมพูทวีป ยังสัตว์โลกทั้งหลายให้มีดวงตาเห็นธรรมมาถึงยุคปลายแห่งพระชนชีพพระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพานในวันสุดท้ายก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพานนั้นก็ได้มีระสาวกทั้งที่เป็นครหัสและทั้งที่เป็นบนรรปชิต ่างก็มาประชุมกันมากมายกุลบุตรนี้นะ่ะมองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบรรทมบนพระแท่นซึ่งเป็นที่ปรินิพานและเห็นเทวดาในหมื่นจักรวาลมาประชุมกันก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจในพุทธานุภาพจึงเข้าไปใกล้ เป็นน้อมบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยดอกไม้มีกลิ่นหอมมีดอกคนทีิศดอกลำเจียกและดอกอสโศกเขียวขาวเป็นต้นพร้อมกับก้มลงถวายบังคมด้วยความเลื่อมใสอันไม่มีประมาณได้มองเห็นพระวรกายอันผุดพอง สว่างสวัยด้วยฉับพันนรังสี่ามกลางดอกไม้หอมที่ตนเองมอบถวายก็ยิ่งเกิดมหาพิติรำพึงอยู่ในใจว่านับว่าเป็นบุญญาลาบอย่างไม่มีทิเปเรียบที่เราได้สร้างบุญกับพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐและบรมศาสดา สัมมาสมุติเจ้าพระนามว่าปฐมมุตระผู้ยอดเยี่ยมในโลกทรงทราบความดำริของกุลบุตรผู้มีบุญท่านนี้ขณะบรรทมอยู่นั่นเองทรงปรารถนาที่จะให้กุลบุตรนั้นบังเกิดมหาปีติยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงได้ตรัสชื่นชม อนุโมทนาและพยากรณ์ว่าดูก่อนพุทธบริษัททั้งหลายผู้ใดเอาร่มกฤษณาและมลิซ้อนบางร่มให้เราในการที่สุดเราจะพยากรณ์ผู้นั้นท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวบุคคลผู้นี้ได้สร้างบุญใหญ่ อย่างไม่มีประมาณเคลื่อนจากโลกนี้แล้วจากไปสู่หมู่เทวดาชั้นดุสิตเขาจะได้เสเวยมหาสมบัติอันเป็นทิพย์ในชั้นดุสิตนั้นตลอดระยะเวลาอันยาวนานหมดอายุข,ของชาวสวรรค์ชั้นดุสิตแล้วจากไปสู่สวรรค์ชั้นนิมมานารดี เขาถวายดอกมาริซอนอันประเสริฐสุดโดยอบายนี้แล้วมองเห็นมหาสมบัติทิพย์ก็บังเกิดมหาพิติมองเห็นกรรมที่ตนเองได้กระทำจากปรารบกรรมของตนสวยสมบัติผู้นี้จะกลับมาบังเกิดในชั้นดูสิตนั้นอีกสวยมหาสมบัติ อยู่อย่างนั้นจึงจะเคลื่อนจากชั้นนั้นไปสู่ความเป็นมนุษย์ในสมัยของพระสมณโคดมพระมหานา,าคสากยบุตรผู้เลิศในโลกพร้อมทั้งเทวโลกผู้มีพระจักรสุทรงยังสัตว์ให้ตัสรูเป็นอันมากแล้วจากเสด็จนิพพานในการนั้น คุณบุตนี้นะ่ยอันกุศลกรรมตักเตือนแล้วจะเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดมในวันเป็นที่ปรินิพานเหมือนการเข้ามาเฝ้าเราในวันนี้ครั้นเข้าไปเฝ้าพระสมมาสมุทิเจ้าแล้วจากทูลถามัญหาในการนั้นพระสัพพัญญูสัมมาสมพุทธเจา้า ผูเป็นนายกของโลกทรงให้ราเริงทรงทราบบุปกรรมจากทรงปรเปิดเผิสัจจะทั้งหลายเขาเย็นดีว่าปัญหานี้นะ่พระบรมศาสดาทรงปรารบแก้แล้วมีใจชื่นชมถวายังคมพระบรมศาสดาและจากทูลขอบวช พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงฉลาดในธรรมเลิศทรงเห็นว่าเขามีบารมีเต็มเปี่ยมเหมาะสมที่จะบรรลุธรรมได้ทั้งมีใจเลื่อมใสยอย่างเต็มเปี่ยมยินดีด้วกรรมของตนจากทรงให้บวชบุคคลผู้นี้หลังบวชเป็นนานตั้งใจปฏิบัติธรรมก็จะกำหนด รู้อาัศาวะทั้งปวงได้และจะเข้าถึงนิพพานในศาสนาของพระสมณโคโดมพุทธเจ้ากุลบุตรผู้มีศรัทธาท่านนี้พอได้ฟังพุทธพัากรอย่างนั้นมหาปิติก็แผ่ขยายไปทั่วสารพางกายภาพแห่งการสร้างบุญและคำมาากรในครั้งนั้น ได้ประทับอยู่ในความทรงจําตลอดชีวิตด้วยบุญกรรมนั้นท่านดำรงอยู่จนสิ้นอายุขไขละจากอัตภาพนั้นแล้วก็ไปเสวยทิพะยะสมบัติในภพชันดุสิตและนิมมานรดีดังคำใบยกร จากนั้นก็เสวยมนุษย์สมบัติในหมู่มนุษย์เวลาที่ลงมาเกิดไม่ว่าจะย่างก้าวไปที่ใดก็จะเป็นผู้ที่เขาบูชาด้วยดอกไม้ทั้งหลายในที่ติดตนเกิดแล้วจนกระทั่งมาถึงพุทธป,ประบาทการนี้บังเกิดในตระกูลที่สมบูรณ์ โดยสมบัติตระกูลหนึ่งถึงแม้ท่านจะเห็นโทษในกามทั้งหลายก็ไม่สามารถออกบวชได้จนกระทั่งวันเสด็จดับขันธปรินิพานของพระผู้มีพระภาคจากของเราจึงมีโอกาสได้เข้าเฝ้าแล้วทูลถามปัญหาพระบรมศาสดาลงค์ก็ตอบปัญหาให้กระจาง และทรงประทานการบำบัชชาอุปสมบทให้เจพาพระพักของพระองค์ท่านได้บำเพ็ญเพียงไม่นานก็ได้บุรุธรรมเป็นพระอรหันต์จริงดังพุทธปิจกรของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระนามว่าปาทมุตระทุกประการเห็นไหมจ๊ะว่าในชีวิตการสร้างบาร,รมีของนักสร้างบาร,รมีนั้น ตานก็มีชีวประวัติการสร้างความดีกับเนื้อนาบุญทั้งสิ้นท่านจะได้โอกาสทำบุญกับเนื้อนาบุญและผลแห่งการบูชาเนื้อนาบุญนั้นก็มีมหาดิสง์อันยิ่งใหญ่ไปสารบังเกิดเป็นผลอย่างน่าอัศจรรย์เหมือนชีวิตของพระสุภัะเถระเจ้านั้น เป็นตัวอย่างที่ลูกๆควรจะนำไปปฏิบัติตามยิ่งทาราบูชาทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาด้วยแล้วมหานิสงนั้นก็จะยิ่งทับทวีคูณไม่มีประมาณดังนั้นให้ตั้งใจมั่นทีเดียวว่าเราจะเอาบุญทั้งสองอย่างนี้ให้เต็มที่ เต็มเปี่ยมบริบูรณ์กันนะจ๊ะท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยก้าวถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอ hamma